พระคาถาป้องกันตัวพระคาถาป้องกันตัวบทนี้ท่านให้เสกน้ำกินเสกข้าวกินเสกพระคาถาสามจบก่อนที่จะทำการสิ่งใดให้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยคุณครูบาอาจารย์สวดภาวนาพระคาถาบทนี้เพื่อป้องกันคนเอาน้ำมันผีพายใส่ของให้เรากินทำคุณไสยมนต์ดำใส่เราได้ดีนักแล ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัพพะโภชนายังปิณฑปาโต อะชิคุชะนิโยอิมังปูติกายังทัตตวาอติวิยะอะชิคุชะนิโยชายติ สัพพะโภชนายังปิณฑปาโต อะชิคุชะนิโยอิมังปูติกายังทัตตวาอติวิยะอะชิคุชะนิโยชายติ สัพพะโภชนายังปิณฑปาโต อะชิคุชะนิโยอิมังปูติกายังทัตตวาอติวิยะอะชิคุชะนิโยชายติ